ครับพี่น้องครับ อีก 5 วันนะครับ จริงๆก็ 4 วันกว่าๆก็จะถึงวันที่ มีการเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับ จากการที่ได้เปิดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เห็นว่า ความพยายามในการจะทำให้การเลือกตั้งไม่ใสบริสุทธิ์ ทำให้เสียงของประชาชนหล่นหายนะครับแล้วพฤติการของกกต.และก็องค์กรอิสระ ที่ชี้ให้เห็นชัดว่า เข้าข้างรวมไทยสร้างชาติ ความพยายามของรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ ในการที่จะชี้ ในทำนองใส่ร้ายป้ายสี โดยสร้างความแตกแยก ขึ้นในชาติ โดยอ้างความจงรักภักดีนั้น เป็นเรื่องที่ มันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นความพยายามของทั้งระบอบ ที่จริงเนี่ยถ้าว่ากันตามตัวอักษรเลยนะ การกระทำของรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์นั้น เป็นลักษณะที่ขัดกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง แต่ผมเชื่อว่าเพราะทางฝั่งประชาธิปไตยนะฮะ เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยเห็นว่าตัวเองจะได้ชัยชนะละ ยังไงก็น่าจะชนะแล้วคงมีโอกาส ได้เข้าไปเป็นรัฐบาลก็ไม่อยากจะนะ กวนน้ำให้มันขุ่น ก็เลยไม่ได้คิด จะดำเนินการใดๆนะ แต่ขณะเดียวกันในทั้งศรีสุวรรณจรรยาและวันนี้เรืองไกรก็เอาด้วยนะ จับผิดทุกทางแล้วก็ฟ้องจ่อไว้นะ พวกเราเนี่ยก็โลกสวยเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราคิดว่าเราก็จะไปตามแนวทางปกตินี่แหละนะเข้าสู่อำนาจ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็โอเคอันไหนหยวนได้ก็หยวน ลักษณะการต่อสู้ในลักษณะอย่างเงี้ยนะมันคล้ายๆอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย นะขึ้นไปต่อยบนเวทีนะ มีกรรมการรอไว้แล้วนะ ทั้งกรรมการตัดสินบนเวทีแล้วกรรมการให้คะแนนด้านข้าง เป้าของเขาคือยังไงก็ต้องชนะต้องให้ชนะ แล้วก็ปล่อยให้มีการต่อสู้กันบนเวทีเหมือนเป็นการต่อสู้ที่ใสบริสุทธิ์นะ แต่มันมีกฎห้ามอยู่ในนะให้เราปฏิบัติว่าเรานะ เตะไม่ได้ศอกไม่ได้ นะครับ ใช้แขนข้างเดียว พวกเราก็เชื่อว่ายังไงก็ชนะเราก็ยอมมันนะ ยอมมัน แต่ท้ายสุดแล้วนะ กรรมการสามารถจะหาเรื่องจับฟาวก็ได้นะ หรือว่าถ้าเสมอกันนะหมายถึงว่าถ้าครบยกนะเรานี่ถล่มแทบตายไม่ได้น็อกเนี่ยนะ มันก็บอกว่า ให้เราแพ้คะแนนนะหาวิธีการเพราะคนตัดสินเป็นคนของเขา หรือถ้าเราต่อยน็อกมันบอกว่าที่ต่อยไปนะมันฟาวนะ ลักษณะการใช้หมัดเอียงองศาอย่างนั้นอย่างนี้ผิดข้อตกลงนะ การต่อสู้อย่างเงี้ยเป็นการต่อสู้ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้นะว่า เสียเปรียบมาก แต่มันก็คือโอกาสเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยนะเข้าไปสู่อำนาจได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องลงถนนลงถนนมันก็มีข้ออ้าง นะครับเช่นจะไปขับไล่ประยุทธ์ประวิตรคสช.อย่างเงี้ย เราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปทำนะ เด็กๆมันก็มองว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นมันก็จะไปทะลุฟ้าทะลุวังทะลุแก๊สมันก็เลยที่สุดแล้วเนี่ยจับต้องอะไรไม่ได้สักอย่างนะ ความหวังมันเลยมาทุ่มอยู่ที่การเลือกตั้งอย่างเดียว แล้วการเลือกตั้งเนี่ยนะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่ในอำนาจ แย่งอำนาจมาจากเขาได้เนี่ย เขาก็ต้องปิดอย่างเต็มที่ ประเทศไทยมันโชคร้ายนะมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้พวกคนแก่ทหารแก่อนุรักษ์นิยมสถาบันกษัตริย์ ไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนนี่ตัดสินกันเองนะ พยายามให้ประชาชนเข้าใจผิดกันนะแล้วก็ดึงประเด็นที่เป็นความขัดแย้งนะแล้วบอกจะก้าวข้ามความขัดแย้งนะมันเป็นแค่วาทกรรม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจ สืบทอดอำนาจ นะครับแล้วไม่ยอมให้มีการสถาปนา ประชาธิปไตยซึ่งแปลว่านั่นนะจะให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าใครจะขึ้นสู่อำนาจสวพี่น้องก็ต้องเข้าใจนะว่า มันมีถูกตั้งขึ้นมานะเขาเขียนรัฐธรรมนูญเขายึดอำนาจคุณยิ่งลักษณ์เพื่อจะให้แน่ใจว่าเขามีสว250เป็นตัวขัดขวางไม่ให้เสียงของประชาชนนั้นสำแดงฤทธิ์ในการชี้นิ้วเอารัฐบาลที่ประชาชนพอใจ เขาต้องการให้รัฐบาลที่เป็นตัวแทนของเครือข่าย ระบอบเนี้ยนะครับ ซึ่งปกป้องสถาบันกษัตริย์ปกป้องเจ้าสัวนายทุน นะ ปกป้องอำนาจโครงสร้างอำนาจปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่ก้าวไกลเนี่ยนะแสดงถึงเป้าหมายชัดเจน ในการกำจัด นะกลไกเชิงโครงสร้างที่เป็นอุปสรรคต่อระบอบประชาธิปไตยซึ่งหมายถึงว่าประชาชนจะได้ใช้สิทธิเสรีภาพเต็มที่เพราะอำนาจเป็นของประชาชน นะได้เลือกคนเข้าไปใช้อำนาจเหล่านั้นแล้วก็จะได้ประโยชน์กลับมา เนี่ยมันคือตัวปฏิปักษ์ตัวขัดขวาง อำนาจของประชาชนและผลประโยชน์ของประชาชน วันนี้เนื่องจากว่าเรานะ ต้องสู้กันอย่างเงี้ย ก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วเอาชนะให้ได้ก็ต้องจับผิด นะ ต้อง ป้องกันไม่ให้มันคดมันโกงแต่ท้ายสุดคนป้องกันกับคนที่พยายามจะเอาจะทำเนี่ยนะ แล้วยิ่งมันมีตัวตัดสินที่มันได้เปรียบเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะชนะเรานะเหนือกว่าเราทุกทางนะคนพยายามป้องกันกับคนพยายามนะทำเนี่ยนะ คนพยายามทำนั่นแหละมันจะได้เปรียบเพราะมันทำจากหลากหลายจุดนะทำจากทุกที่ แล้วถ้าจับผิดได้มันก็หาวิธีการนะ แก้ตัวให้หรือว่าสรุปกันแบบตาใสนะว่าไม่ได้ผิดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเมื่อวันนี้นะผมมองว่ามันจะต้องไปสู่จุดที่เราต้องใช้คำว่าพอกันทีนะ จริงๆเนี่ยคนไทยจะไม่ทนนะตั้งนานแล้วนะ จะไม่ทนตั้งนานแล้วแต่ก็รอว่าเลือกตั้งแล้วหวังว่า จะเป็นการเปลี่ยนอำนาจนะโดยสันติ นะพวกเราก็เป็นคนดีเป็นพลเมืองดีปฏิบัติตามกฎหมายนะไปเลือกตั้งกัน วันนี้ถามเด็กอนุบาลถามคนแม้กระทั่งถามสลิมมันก็รู้ว่าคะแนนเสียงวันนี้มันสู้ไม่ได้นะ มันสู้ไม่ได้วาทกรรมนะในเรื่องของความเกลียดชังนะ อ้างอิงอ้างเอาสถาบันกษัตริย์โหนมา การใส่ร้ายป้ายสีนะ มันเห็นกันชัดเจนมาก เมื่อหมดหนทางไปมันก็ต้องห้อยโหนสถาบันกษัตริย์ ห้อยโหนเอาสถาบันทหารนะความรักชาติผบ.ทบ.ก็ออกมาจุนะวุ่นวายกับการเมือง บ้านเราเมืองเรานี่มันไม่ไหวนะพี่น้อง ถึงเวลาที่ต้องใช้คำว่า enough is enough นะ คือพอกันที ยังไงเสียนะเราอย่าปล่อยให้พวกนี้อยู่ในอำนาจต่อนะ เลือกตั้งยังไงก็ทำให้ดีที่สุดครับ แต่ถ้ามันโกงซึ่งมันทำแน่ๆ แล้วมีหลักฐานชัดเจนแล้วยังดึงดันที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย หรือทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยผมว่าคนไทยเนี่ย อาจจะถึงจุดที่ต้องพูดกันว่าพอกันที แต่ผมบอกได้เลยว่ายังไงเสียวันหนึ่งท่านต้องทนไม่ไหวอีกต่อไป เพราะคนเหล่านี้มันก็จะไม่ไปมันก็จะไม่หยุดทำในสิ่งที่มันกำลังทำอยู่ ท่านก็ต้องพูดว่าพอกันทีพอกันทีปุ๊บทีนี้การเลือกตั้ง ก็เราก็ไม่ศรัทธามันอีกต่อไปแล้วไม่เชื่อว่ามันใสบริสุทธิ์ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมได้พร่ำบอกพี่น้องเอาไว้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยคุณต้องเอาชนะเขาไม่ใช่ชนะที่การเลือกตั้ง จริงๆทุกเวทีเราต้องชนะนั่นแหละนะวันนี้การเลือกตั้งเราก็บีบจนกระทั่งเขาต้องแพ้นะแต่เขาก็จะใช้เครื่องมืออื่น ดักหน้าเอาไว้นะครับ กกต.อุปสรรคสำคัญสวนะแล้วยังมีศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ยังมี สื่อสามานทั้งหลายแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็คือนี่แหละ มีทหารคอยสยบทุกอย่าง เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเจอนะครับเมื่อเราบอกว่าพอกันทีไม่ยอมรับเนี่ยก็แปลว่าเราต้องรวมพลังกันเอาชนะสิ่งต่างๆที่ผมว่ามาทั้งหมดนี้ให้ได้ ถ้าชนะได้เร็วก่อนไปถึงทหารก็อาจจะไม่เสียเลือดเสียเนื้อ นะครับ แต่มันก็จ้องอยู่แล้วล่ะเพราะท้ายที่สุดแล้วนะเราลงถนนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็สร้างความวุ่นวายปลุกมวลชนอีกข้างหนึ่งมา ดึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ลงมาและความขัดแย้งอย่างนี้ทหารก็เป็นข้ออ้างลงมานะครับ มันต้องเกิด เราก็ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกยังไงมันก็ต้องเกิดแต่ถ้าฉลาดก็ต้องเตรียมการเอาไว้ เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบนะของปัญหาของประเทศไทย แต่มันอาจจะเป็นจุดจบของการเผชิญหน้านะของการประนีประนอมการยอมรับ นะครับ แล้วเมื่อ มาถึงจุดนี้มันก็เป็นจุดที่ต้องเปลี่ยนละ จุดที่ประชาชนบอกว่าพอกันทีกูไม่ยอมกับพวกมึงอีกแล้วนะ จะให้มึงปู้ยี่ปู้ยำและเอารัดเอาเปรียบกันอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วประเทศเป็นของคนไทยทุกคน ผมหวังว่าคนที่รู้สึกมาตั้งนานแล้วและกำลังรู้สึกว่าพอกันทีกับทหารแก่พอกันทีกับระบอบการเมืองการปกครองอย่างนี้ นะครับ พอกันทีกับระบอบนี้ว่างั้นเถอะนะ ก็จะได้มาช่วยกันในเรื่องการเลือกตั้งก่อนนะครับเป็นด่านแรก ถ้าโกงกันชัดเจนซึ่งเขาต้องโกงแน่ๆเนี่ยนะ เราก็ต้องจับหูจับตาแล้วเอาหลักฐานมานะแล้วก็บีบให้ถึงที่สุด ยิ่งเราทำให้ชนะได้นะ โดยที่อย่างน้อยสุดเป็นการชนะโดยการเปลี่ยนขั้วอำนาจเนี่ยเปลี่ยนอำนาจบริหารและนิติบัญญัติ มาอยู่ในมือฝั่งที่ก้าวหน้ากว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคืบไปข้างหน้าแล้ว นะครับอย่าคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องไม่สำคัญไอ้เรื่องการเผชิญหน้า เมื่อพอกันทีแล้วเนี่ย นะครับคือเราไม่ยอมรับแล้วนะ ทางข้างหน้าการแตกหักกันในแบบที่จะต้องลงถนนแบบนะ ขับไล่อะไรกันแบบไม่สนเนี่ยพวกเขาก็จะใช้กำลังกับเรา นะครับเตรียมใจไว้ได้เลยเตรียมการวางแผนให้ดีบทเรียนจากอดีตก็เอามาไว้นะ มันหนีไม่พ้นจากนี้หรอกนะครับเพราะเราดูทีท่าแล้วเนี่ยเขาไม่ยอม แล้วเมื่อพวกเราบอกว่า enough is enough นะพอกันทีเนี่ย ก็แปลว่าจากนั้นหลังจากนั้นนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ นะมันก็คงจะ เผชิญหน้าแบบนะ แบบมีการปะทะกันมากยิ่งขึ้นนะ และผมเกรงว่ามันจะเกิดความรุนแรงนะ เพราะฉะนั้นการจะเตรียมการใดๆในอนาคตเนี่ยนะพี่น้องต้องรู้ว่าเขาจะใช้ความรุนแรง เราจะทำให้ความรุนแรงนั้นมันเอาชนะเราไม่ได้หรือนะทำให้เกิดการสูญเสียไม่ได้ หรือได้น้อยที่สุดเนี่ย ได้อย่างไรคิดไว้ล่วงหน้าเลยครับมองข้ามช็อตเถอะการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้า นะครับที่มันเลี่ยงไม่ได้ แล้วพี่น้องคนไทยก็จะต้องพูดว่า enough is enough ฝันที่สวยงามว่าพิธาจะได้เป็นนายกชนะแลนด์สไลด์นี่ผมก็ยังมีอยู่นะ หรืออุ๊งอิ๊งก็ได้นะหรือคุณเศรษฐาก็ได้ นะ แต่ว่าฝั่งเผด็จการมันจะไม่ยอมเลยสิ ถ้าลำพังเสียงประชาชนผมก็เชื่อพี่น้องที่ฟังผมอยู่เนี่ยก็จะเลือก2พรรคนี่แหละนะครับหรืออาจจะพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆบ้าง แล้วเรารวมกันแล้วเนี่ยเราจะต้องได้เกิน250แน่ๆแล้วเชื่อว่าครั้งนี้จะต้องเกิน300เมื่อเกิน300รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย มันไม่ควรจะต้องตั้งขึ้น นะหรือชิงขึ้นมาตั้งแล้วใช้เสียงสวนะถ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะยอมรับไม่ได้แล้วก็ต้องเนี่ย enough is enough พอกันที เพราะฉะนั้น เมื่อมันต้องถูกบีบไปถึงจุดนั้นนะท่านต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจเตรียมแผนเอาไว้นะครับ นักการเมืองที่หาเสียงกันอยู่อะไรกันอยู่ท่านต้องมองข้ามช็อตไว้ก่อนมองในด้านร้ายไว้ก่อน ท่านจะทำอย่างไร ร้ายสุดเนี่ยถึงขนาดรัฐประหารจะทำอย่างไรเนี่ยนะ มันต้องคิดวางแผนกันอย่างจริงจังแล้วต้องละเอียดยิบนะ สิ่งเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันจะเกิดอีก จะทำอย่างไร นะเมื่อมันต้องเกิด แล้วเนี่ยจุดจบมันไม่เหมือนเดิมประเทศไทยเนี่ย ต้องเรียกกันว่าพอกันทีกับระบอบนี้นะ จะเปลี่ยนระบอบได้เอาอำนาจมาอยู่ในมือประชาชน ถ้ากลไกการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สามารถนำไปสู่การสะท้อนเสียงของประชาชน และการแก้ปัญหาตามที่ได้เสนอนโยบายไว้กับประชาชนเนี่ย คนไทยก็ต้องนะถามตัวเองแล้วเราว่า พอกันทีหรือยัง แล้วจะทำอะไรต่อนะครับขอให้ประเทศไทยโชคดีนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ